ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เขตตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีโอกาสผ่านมาเรียน อำเภออุทุมพรศรีสะเกษแล้วก็พลาดว่าได้ถ้ามาแล้วมันต้องมาตรงนี้นะครับผม ที่เห็นอยู่จังซี่อันนี้คือส่วนหน่อยนะครับ
รักฉันบ้างไหม
ที่เห็นนี่คือส่วนจริงๆตั้งแต่ตัวเมืองอุทุมพรพิสัย
ถ้าเธอคิด
มานี่เนี่ย
รักฉันฉันจะ
เกือบเกือบเจ็ดแปดกิโลนี่ ต้นตาลสองข้างทางนี่อากลากเลยนะ
รักใคร
โอ้ถือว่า มีความใจเอาแล้วก็มุ่งมั่นนะครับผมในการที่จะ
รัก
ปลูกต้นไม้นะครับของ
รัก
พ่อดาบนะครับผมนี่ครับดาบวิชัยนะครับผมเนี่ย
ห้าม
เพิ่นปลูกมาน้ำสองข้างทางเนี่ยปลูกมา ตลอดยี่สิบปีจนว่าปลูกจนว่าเราเหมือนนะครับผม
ฉัน
แล้วสุดท้ายมันก็เหลืออนุสรณ์ไว้ให้ลูกให้หลานไว้ให้
อย่าให้
คนไทยรุ่นหลังได้เห็นนี่แหละครับแล้วมันบ่แม่นต้นไม้ธรรมดาพี่น้องต้นตาลนี่มันมีหมากมันให้ดอก มันตกดอกออกผลมาให้เป็นอาหารให้เป็นแนวกินถ้าเป็นต้นตาลภูมันก็สิมีน้ำตาล นี่จังต้นนี่ตาลภูได้ครับเนี่ย มันก็จะมีน้ำตาลสามารถเอาน้ำตาลสดได้แต่ที่บ่เป็นตาลภูเป็นตาลแม่ก็
เช้าสาย
เอาหมากมันไปเฮ็ดขนมนะครับผมเฮ็ดของหวานเฮ็ดขนมได้หมากสุกก็ไปเฮ็ดขนมตาล เราเบิ่งดูว่าพี่น้องเฮาผมมานี่ ฤดูฝนนี่เขากำลังเขียวบักอย่างงามเลย โอ้สุดยอดอีหลีบรรยากาศแหม ตลอดระยะทาง เจ็ดแปด กิโลที่ขับรถมานี่
ไม่เคยจะ
ต้นตาลนี่สองข้างทางอากลากเลยนะครับก็ ถ้ามื้อนี้มีโอกาสก็ได้มาเบิ่งแล้วนะครับผมก็ถือว่าได้มาเบิ่งแล้วแล้วก็ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ตัวฉัน
บุคคลที่เป็นบุคคลตัวอย่างบุคคล สำคัญของชาติบุคคลสำคัญของแผ่นดิน เพิ่นเฮ็ดแนวดีๆไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งแล้วก็ ผมเป็น คนรุ่นหลังอีกผู้หนึ่งก็ได้มาเบิ่ง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
เธอก็รู้
ขอบคุณพ่อดาบวิชัยครับทิ้งแนวดีๆไว้ให้แผ่นดินไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง เดินทางต่อครับพี่น้องเฮา
ให้เพ้อ
มา
เธอคนเดียว หากหัวใจของเธอสับสน หากหัวใจกังวลว่าเลือกใคร เลือกฉันคนนี้ที่มีให้แค่ใจ หรือเขาคนนั้นที่มีให้เธอทุกอย่าง ต้องตัดใจ ยอมให้เขาไป หากวันนี้หัวใจมันสับสน ทั้งที่ยังรักแต่มันก็ต้องทน ยอมจากเธอไปให้เขาและเธอนั้นคู่กัน ขอร้องให้เธออย่าส่งยิ้มมา ทุกๆเวลาที่เราเจอกัน ขอร้องให้เธออย่ามาเห็นความสำคัญ ให้มองว่าฉันเป็นแค่คนอื่น หากหัวใจของเธอสับสน หากหัวใจกังวลว่าเลือกใคร เลือกฉันคนนี้ที่มีให้แค่ใจ หรือเขาคนนั้นที่มีให้เธอทุกอย่าง ต้องตัดใจ ยอมให้เขาไป หากวันนี้หัวใจมันสับสน